ตำมะขามพี่น้อง พริก ใบบักถั่ว มะขามครับ ตำมะขาม ใส่ใบบักถั่ว ใส่ปูหน่อยครับ น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไป น้ำตาล ใส่ลงไป ผงนัวนิดนึงครับ น้ำปลา ที่ขาดบ่ได้กระปูหน่อยครับพี่น้อง ปูหน่อยสดๆ แซ่บแท้มื้อนี้ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป ชิมมังกรครับ น้ำปลา เสร็จเรียบร้อยครับ พี่น้อง <coughs> มาแสบนำกันครับ สวัสดีครับ มาพ้อกัน ยามเที่ยงเที่ยงครับ มาพ้อกับบ่าวเดนอีสานใต้ครับ มื้อนี้ บ่าวเดนมีเมนู ตำบักขามอ่อน ใส่ใบบักถั่ว ใส่ปูนาครับ พี่น้องว่าจัดให้เบิ่งอีกแน่ครับ ชิมให้เบิ่งนำครับ บ่าวแดนก็จัดให้ตามคำขอครับพี่น้อง มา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  ปูสดๆครับพี่น้อง มาแซ่บยามเที่ยงๆครับ ใจจะนับ แซ่บหลายครับ มามาพี่น้องมา มื้อนี้มื้อวันหยุดครับ คักอีหลี ตำมะขามอ่อน ปูนาสดๆครับ คักเลยพี่น้อง พี่น้องเอาไปเฮ็ดน้ำก็ได้เด้อครับ ตำ บักขามอ่อน ใส่ใบบักถั่ว ปูนาน้อยสดๆ ปลาแดกนัวๆครับ แซ่บ เอาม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 า อืม อืมครับ ตามกินเองก็ได้เด้อครับพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ มาแสบมานัวนำเปาแดนครับ สุดเท่านั้นครับพี่น้อง หืม มาเด้อ มามา จังได จงไปเห็นแน่ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ เดี๋ยวจงไว้ให้ทีมงานเนี่ยอยาก บกล้าเข้ากล่องครับ พี่น้อง เอาไปเฮ็ดน้ำเบาแดงเลยนะครับ ตำ บักขามหน่อย ใส่ปูนาใส่ใบบักถั่ว น้ำปลาร้านัวๆสุดแซ่บครับพี่น้อง ทีมงานก็หิวแล้ว เดี๋ยวอีกจะค่ำก่อนครับ คลิปนี้ บ่าวแดนก็ขอฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ครับ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเลยครับ ก็จะได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ